สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนกลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับเมียฝรั่งบ้านนอกคนเก่าคนเดิมพี่น้องค่ะมื้อนี้อีนางมาพร้อมกับหน้าสดคือเก่าเนาะค่ะเนาะหน้ามันๆจักหน่อยเพราะว่าเพิ่งเลิกงานพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดงานเมื่อยแฮงจ้ะอีนางกินอ่ากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว กินมื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะเนาะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมากินของหวานตบท้ายจ้ะพี่น้อง เป็นไอติมโอริโอค่ะ นี่เป็นแบบนี้ แซ่บอยู่พี่น้องคะเป็นไอติมโอริโอแต่แต่มาอยู่เมืองนอกนี่อยากกินแฮงพี่น้องคะแต่ว่าบ่ได้ซื้อกินจักเทื่อเพราะว่ามันแพง <laughs> มันแพงมันจะมีขายอยู่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ช่องไอติมเนาะค่ะเนาะมันมันก็เอ่อบ่ได้มีทุกทุกซูเปอร์มาร์เก็ตดอก อันนี้แซ่บอยู่จ้ะ อืม เฮ็ดงานได้แล้วอยากอยากกินหยังก็กินพี่น้องค่ะแต่ว่า แต่อีนางก็บ่ได้ซื้อกินซะทุกอย่างที่อยากอยากกินเนาะค่ะเนาะ คันอีนางซื้อซื้อกินทุกอย่างที่อยากกินเงินก็บ่เหลือจ้ะเพราะว่า มีแต่แนวอยากกินพี่น้อง <laughs> ก็นานๆที่กินพี่น้องค่ะให้ความสุขเจ้าของเนาะค่ะเนาะซื้อมาพ่อใหญ่เพิ่นก็จ่มอยู่ จ่มมา เธอหูบ่ว่าเธอซื้อไอติมอันนี้มากล่องหนึงเนี่ยฉันสามารถซื้อไอติมที่ติมไอไอติมกล่องแบบไอติมตักอะนะที่ว่ากล่องหนึงมันจะมีสามรสนะ แล้วว่าเราสาเราสามารถซื้อไอติมตัก กล่องซื้อไอติมกล่องแบบนั้นนะ ได้สามสี่กล่องแล้วบ่า พี่น้องเราจ่มเด้เราจ่มแต่เราแต่เราแต่เราก็กินเด้พี่น้องเราจ่มแต่เราก็กินเด้อืม อืม แซ่บ <coughs> คลิปนี้น่าสิมา ตอบคอมเมนต์พี่คนหนึ่ง <coughs> ที่คอมเมนต์เขามาถามเรื่องวีซ่าซัมบูเนาะค่ะเนาะ ว่าวีซ่าซัมบูมันคืออะไรวะสั่น วีซ่าซัมบูมันคืออีหยังวะสั่น อีนางก็เฮ็ดคลิปเล่าไปแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอีนางอาจจะเล่าบ่ละเอียดวีซ่าซัมบู <coughs> อีนาง อีนางจะเอ่อสิ่งที่อีนางอ่าสื่อสารออกไป พูดออกไป อธิบายออกไปบอกเล่าออกไปนะบางทีน่ะข้อมูลมันบ่แน่นเด้อพี่น้องเด้อข้อมูลมันบ่แน่นอีนางพูดให้ฟังเท่าที่อีนางฮู้มาเนาะค่ะเนาะ <coughs> ขอโทษขออภัย อีนางพูดให้ฟังเท่าที่อีนางฮู้มาแล้วก็เคยสัมผัสมาเนาะค่ะเนาะ <coughs> ผู้ใดที่มีข้อมูลแน่นกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาเสริมได้เด้อพี่น้องเด้อ อีนางจะอธิบายแบบนี้เนาะค่ะเนาะให้เข้าใจกันได้ง่ายๆวีซ่าซัมบูสำหรับของประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะแต่ว่าประเทศอื่นนั่นเขาเรียกว่าวีซ่าซัมบูหรือเปล่า อีนางบ่รู้แต่ว่าอีนางอีนางอยู่ประเทศนอร์เวย์อีนางพูดถึงอ่าในประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ วีซ่าซัมบูก็คือวีซ่าที่เฮาเนี่ยอ่าจะขึ้นมา อยู่บ้านฝรั่งอยู่ประเทศของฝรั่งอยู่ประเทศของแฟนเฮานั่นแหละพี่น้องอย่างประเทศอ่าประเทศนอร์เวย์ อ่าวีซ่าซัมบูก็คือวีซ่าที่เฮาเนี่ยจะขึ้นมาอยู่ประเทศนอร์เวย์กับ กับอ่ากับฝรั่งโดยที่บ่จดทะเบียนสมรสบ่แต่งงานบ่จดทะเบียนสมรสแต่สามารถที่จะติดตาม ติดตามฝรั่งขึ้นมาอยู่ประเทศของเขาได้ เนาะค่ะเนาะวีซ่าซัมบูเฮาขึ้นมาเฮาสามารถที่จะเฮ็ดงานได้ เฮาสามารถที่จะอยู่ประเทศนอร์เวย์ได้เฮาสามารถเฮ็ดงานได้เฮาสามารถเสียภาษีได้ แล้วก็คนที่มาอยู่อ่าด้วยวีซ่าซัมบูมาอยู่นำกันที่ประเทศนอร์เวย์สามารถมีลูกมีหลานได้ แล้วก็เฮ็ดงานช่วยกันเลี้ยงลูกออกค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นก็ เหมือนกับอ่าผัวเมียกันปกตินั่นน่ะพี่น้องคะ เพียงแต่ว่าเฮาบ่ได้แต่งงานกับจดทะเบียนสมรสกันเท่านั้นสินสมรสเฮาก็สิบ่ได้จั่งซี้นะพี่น้องแต่แต่ถ้าเกิดว่าอยู่นำกันสร้างเนื้อสร้างตัวมานำกันอย่างสมมุติว่าซื้อบ้านนะซื้อบ้านที่ประเทศนอร์เวย์นำกันจั่งซี้ยามเลิกรากันไป ก็แบ่งบ้านกันคนละครึ่งหรือว่าผู้ใดผู้หนึ่งที่ตายไปก็บ้านก็จะเป็นของเฮาครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นของผู้ชายจั่งซี้นะพี่น้องก็จะเป็นของอ่าลูกหลานผู้ชายหรือว่าพี่น้องของผู้ชายพ่อแม่ผู้ชายถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายบ่บ่เอ่อบ่มีลูกอะนะ จะเฮาจะบ่ได้สินสมรสนอกเสียจากว่าฝรั่งเขาจะเขียนพินัยกรรมให้เฮา เฮาจะบ่ได้สินสมรสคันเฮามาอยู่กับผู้ชายฝรั่งด้วยวีซ่าซัมบูเฮาสิบ่ได้สินสมรสสิบ่ได้เงินแม่หม้าย อ่าเงินแม่หม้ายได้บ่ไอ้นี่นาง บอกตรงๆว่า อีนางบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าได้หรือบ่ได้แต่อีนางคิดว่าบ่ได้ บ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเงินแม่หม้ายนี่จะได้ก็ต่อเมื่อเราแต่งงานจดทะเบียนสมรสอยู่นำกันแล้วผู้ชายตายผู้หญิงก็จะได้เงินแม่หม้ายอิหยังประมาณนี้แต่วีซ่าซัมโบนั่น ขึ้นมาอยู่นำกันซื่อๆอีนางว่าบ่น่าจะได้นะเงินแม่หม้ายเนาะค่ะเนาะ แล้ววีซ่าซัมบูถ้าเกิดว่ามาอยู่แล้วมาอยู่วีซ่าซัมบูแล้ว <coughs> แล้วเกิดกรณีเลิกเลิกลากันไปเฮาสามารถที่อยู่ประเทศนอร์เวย์ได้บ่อันนี้ เหมือนอีนางจะเคยได้ยินมาว่าวีซ่าซัมโบเนี่ยพอขึ้นมาอยู่ปุ๊บ เขาจะมีระยะเวลากำหนดให้สมมุติว่าเจ็ดปีสิบปีหรือปะอิหยังประมาณนี้ละสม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 มุติว่าเจ็ดปี สมมุติว่าเฮาขึ้นมาอยู่ประเทศนอร์เวย์ได้เจ็ดปีเนาะเจ็ดปีเฮ็ดงานเสียภาษีตามปกติแล้วอยู่มื้อใดมื้อหนึ่งอ่าผู้ชายเลิกเลิกกัน เลิกกันหรือผู้ชายตายจั่งซี้นะเฮาพอพอพอเราอยู่ครบเจ็ดปีเฮาก็สามารถที่จะอยู่ประเทศนอร์เวย์ต่อได้เพราะว่าเรามีงานเฮ็ด เรามีงานเฮ็ดเราเสียภาษีจั่งซี้นะพี่น้องแต่ถ้าเกิดว่าผู้ใดมีอ่าผู้ใดที่อยู่บ่ถึงเจ็ดปี อยู่บ่ถึงเจ็ดปีแล้วเกิดกรณีเลิกลากันไปหรือว่าผู้ชายตายแต่ว่าผู้หญิงมีลูกกับผู้ชายจังซี่นะพี่น้อง ผู้หญิงมีลูกกับผู้ชายผู้หญิงก็สามารถที่จะเฮ็ดวีซ่าติดตามลูกได้เลยพี่น้องคะเนาะค่ะเนาะ อันนี้ข้อมูลที่นางฮู้มาเด้อพี่น้องเด้อวีซ่าซัมบูมันคืออะไรก็คือวีซ่าที่เฮ็ดวีซ่าขึ้นตามมาอยู่บ้านเกิดเมืองนอนของผู้ชายโดยที่บ่บ่แต่งงานก็จดทะเบียนสมรส บ่แต่งงานบ่จดทะเบียนสมรสนั่นคือวีซ่าซัมบูเขาเรียกว่าวีซ่าซัมบูเนาะค่ะเนาะอยู่นำกันฉันผัวเมียแต่ว่าบ่ได้แต่งงานบ่ได้จดทะเบียนสมรสเนาะค่ะเนาะ อีนางก็มาอธิบายให้ฟังเท่าที่อีนางฮู้มาเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะอีนางก็มาตอบคำถามให้พี่ๆน้องๆเด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ใดที่ถามเข้ามาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ถามว่าอีนางอยู่เมืองอีหยังอีนางอยู่เมืองอุสตารีเนาะค่ะเนาะอยู่เมืองอุสตารีอุสตารีก็คือเป็นเกาะเป็นเกาะเกาะหนึ่งในประเทศนอร์เวย์อยู่ใกล้ๆกับเมืองบาร์เกนเนาะค่ะเนาะ จะอยู่ห่างจากเมืองบาร์เกนประมาณสี่สิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงพี่น้องคะเพราะว่ามันเดินทางได้สองทางเดินทางออกจากเกาะนี้ได้ได้สองทางก็คือไปทางสะพานข้ามค่ะข้ามสะพานข้ามเกาะไปสะพานใหญ่ๆแล้วก็ขึ้นเรือข้ามฟากขึ้นเรือข้ามฟากไปเดินทางได้สองทางนะคะเราเดินทางออกจากเกาะ เกาะอุสตาเรก็เป็นเกาะแปลว่าเกาะใหญ่อยู่พี่น้องในในเกาะอุสตาเรก็จะมีอ่าหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านย่อมหนึงย่อมเป็นย่อมเป็นย่อมตามเกาะตามเทิงเขาตามอีหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะในเมืองอุสตาเรบ่แม่นเมืองใหญ่พี่น้องคะเป็นเมืองเป็นเมืองย่อมออกมาเมืองใหญ่ก็คือเมืองบาร์เกนแล้วก็ออสโล ออสโลก็คือเมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์แต่อีนางอยู่ใกล้กับเมืองบาร์เกนก็จะ อ่าเป็นเมืองน้อยลงมา จักหน่อยหนึ่งเป็นเป็นเมืองใหญ่ลำดับที่สองของประเทศนอร์เวย์เด้อพี่น้องเด้อ เมืองบาร์เกนก็ขึ้นชื่ออยู่จ้ะพี่น้องเคยเห็นอ่าในในรูปบ่ในรูปที่ว่ามันมีบ้านหลากสีน่ะบ้านหลากสีที่มันจะเป็นบ้านติดต่อกันมีสีแดงสีเขียวสีเหลือง สีส้มจั่งซี้น่ะพี่น้องคะเป็นบ้านหลากสีนั่นล่ะค่ะอยู่ในเมืองบาร์เกนเนาะค่ะเนาะก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอีก อ่าเป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญอีกเมืองหนึ่งของประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ อีนางทำความสะอาดเด้อพี่น้องเด้ออีนางทำงานทำความสะอาดจ้ะ อายุสามสิบปี ย้ายตามสามีมาอยู่ประเทศนอร์เวย์นี่จะสามปีแล้วจ้ะ แต่ว่า อยู่นำกันกับพ่อใหญ่น่ะหกปีกว่าแล้วจ้ะ สำหรับผู้ใดที่ อ่าคอมเมนต์ถามเข้ามาเลยอีนางบ่บ่ได้ตอบอีนางก็จะถือโอกาสเอาคลิปนี้ตอบเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอีนางอ่าบ่บ่ค่อยมีเวลาตอบอีหลีจ้ะ อืม แซ่บ อืม พ่อใหญ่ พาหมาไปยัง หมาของลูกสาวเรา มาฝากเลี้ยง แล้วพาออกไป ยัง นอกบ้านเลาะๆแถวนี้ล่ะ ค่ะอีนาง อีนางบ่ได้รังเกียจหมาเด้อแต่ว่าอีนางบ่มักกินหมาบ่มักขนหมา แต่ว่าอีนางฮักแมว อีนางมักแมว อีนางฮักแมว อีนางอยากเลี้ยงแมว แต่ว่าพ่อใหญ่บ่ให้เลี้ยง พ่อใหญ่บอกว่าถ้าเกิดว่าเฮาเฮาเลี้ยงแมวนี่ เวลาเฮาจะไปไสมาไสอย่างกลับไทยเดือนหนึ่งเนี่ยมันจะลำบาก เพราะว่าจะบ่มีคนเลี้ยงให้หรือเฮาเอาไปฝากเอาไว้ซับเอาเอา เอาแมวหรือสัตว์เลี้ยงไปฝากไว้กับศูนย์รับเลี้ยงได้ แต่ว่ามันมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายน่ะพี่น้องนึกออกบ่แล้วพ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวแบบอาทิตย์สองอาทิตย์อิหยังประมาณนี้ มันก็บ่จำเป็นที่จะต้องเอาไปฝาก ในสถานรับเลี้ยงจั่งซี้น่ะพี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยมันไว้บ้านจั่งซี้ก็เหมือนก็เท่ากับว่าเราฆ่าเขาประมาณนี้น่ะพี่น้องพ่อใหญ่เลาบอกแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เลาบ่อยากให้เลี้ยงแต่ว่าอีนางอะอยากเลี้ยง อยากเลี้ยงแมว อืม แซ่บๆคือเก่าพี่น้อง อาทิตย์นี้ฝนตกทั้งอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ เป็นตาเบื่อจ้ะ นานๆทีจะมีหน้าร้อนจะมีแดดพี่น้องฝนก็ตก อืม หน้าหนาวมืดเร็ว ไปเที่ยวใดบ่ค่อยม่วนดอก มันมืด ถนนหนทางประเทศนอร์เวย์นะ นอกนอกจากมันจะแคบแล้วนะ บางพื้นที่บ่มีไฟพี่น้อง บางพื้นที่มืดจั่งใดก็มืดจั่งนั้น อีหลีจะมีไฟก็ต่อเมื่อหน้าโรงเรียนหรือหน้าหมู่บ้านดวงสองดวง ขึ้นอยู่ที่ว่าหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านเล็กหรือหมู่บ้านใหญ่ นอกนั้นถนนบ่ว่าอ่าฝั่งขวาจะเป็นเหวฝั่ง ฝั่งฝั่งฝั่งขวาฝั่งขวาจะเป็น เขาสูง เขาหินสูง ฝั่งฝั่งซ้ายจะเป็นเหวลงไป ก็บ่มีไฟ <laughs> บ่มีไฟ แต่ประเทศนอร์เวย์เขาขับรถกันบ่เร็ว แต่ก็บ่แต่ก็บ่แม่นว่าบ่มีเลยคนที่ขับรถเร็วมี อย่างอ่าซุมวัยรุ่งวัยรุ่นที่ว่าขับรถได้เพิ่นขับรถได้นี่มันมักขับรถเร็วกันพี่น้อง อืม แต่ก็บ่ค่อยมีดอกเกิดอุบัติเหตุนะ อืม อีนั่นดีใจแรงที่ได้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งปีพี่น้องค่ะ ดีใจ โชคดีมากเลย อืม
Og saken mot nordmannen før nordmannen får anledning til å forsvare seg.
แซ่บ
Han er som du sier tiltalt på tre punkter. Det er likkjenning, det er bedrageri og det er dokumentforfalskning, sånn der han har hatt.
อิ่มแล้วพี่น้อง เหลือเท่านี้ก็บ่กินให้มันเบิด อิ่มจ้ะ ยัดบ่ไหวแล้ว พอแล้ว เอาไปกินมื้อดึก ต้องแช่ฟรีซไว้เนาะจ้ะเนาะเพราะงั้นมันละลาย คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะอีนางก็จะไปนอนพักผ่อนจักหน่อยหนึ่งพี่น้องเมื่อยงานแฮงมื้อนี้แล่นเฮ็ดงานโอ้บ่แม่นหยังดอกย้านบ่แล้ว ย้านงานบ่แล้วอีกหัวหน้าเพิ่นก็บอกว่าบ่ต้องบ่ต้องรีบบ่ต้องเครียดว่าซั้นมาเฮ็ดงานตั้งแต่มาเฮ็ดงานอยู่นี่นี่หัวหน้าจะพยายามที่จะบ่ให้พนักงานเครียด อยากให้พนักงานเฮ็ดงานไปเรื่อยๆ มีความสุขในการเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะเพิ่นจะบอกตลอดว่าอ่าเรามีเรามีเวลาว่าซั้น <coughs> เรามีเวลาเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ต้องรีบบ่ต้องเครียด แต่ว่า <coughs> เขามอบงานให้เราแล้วนะพี่น้องเฮ็ดโรงเรียนนี่ เขามีเวลาให้เจ็ดหนึ่งอาทิตย์ เสร็จอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็ไปเปลี่ยนไปโรงเรียนอื่น แล้วก็ไปเฮ็ดโรงเรียนอื่นหนึ่งอาทิตย์ เสร็จจากเสร็จจากโรงเรียน เสร็จจากโรงเรียนที่สองหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ไปโรงเรียนที่สามอีกหนึ่งอาทิตย์จั่งซี้นะพี่น้องคะในเมื่อตารางงานน่ะ เขาบอกอยู่ว่าเราได้เฮ็ดโรงเรียนนี้จักมื้อประมาณนี้เนี่ยเราเราต้องวางแผนแล้วว่า โรงเรียนนี่มันมีจักห้องจั่งซี้น่ะพี่น้องคะแล้วพนักงานมีจักคนจั่งซี้น่ะก็จะแบ่งหน้าที่กันเฮ็ดก็จะฟ้าวเฮ็ดให้มันแบบว่าแล้วทันเวลาจั่งซี้น่ะพี่น้องแล้วทันเวลาก่อนที่จะเปลี่ยนไปโรงเรียนอื่นจั่งซี้น่ะพี่น้องคะแต่ก็บ่ได้รีบบ่ได้เร่งอิหยังมากมายดอกแต่ว่าแน่วักแน่วักที่นี่ก็คือทำทำความสะอาดใหญ่ก็คือทำทั้งหมดเลยฝ้าเอ้ยฝ้าผนังผนังโรงเรียนเด็กน้อยเนาะมันก็แบบว่าเล่นทรงเล่นสีเล่นดินอิหยังกันน่ะมันก็จะมาเลอะผนังสีขาวๆน่ะพี่น้องก็ต้องเช็ดตู้เตอร์แต่ว่าตู้เนี่ยเราเช็ดแต่ข้างนอกค่ะเราบ่ต้องเข้าไปเช็ดข้างในถ้าเกิดว่ามันเป็นตู้แบบตู้มีประตูปิดแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตู้แบบเป็นชั้นวางของที่มันบ่มีประตูปิดอันนั้นน่ะเราเช็ดอยู่เช็ดประตูเช็ดกระจกข้างนอกข้างในเช็ดก่อนเช็ดที่จับเช็ดโต๊ะเช็ดเก้าอี้จั่งซี้นะพี่น้องก็คือทำทั้งหมดเลยเพราะว่าปีหนึ่งเขาจะเฮ็ดแค่ครั้งเดียวสำหรับแนววักแล้วค่ะเนาะเฮ็ดช่วงโรงเรียนปิดเทอมแต่ถ้าเกิดว่าเฮ็ดทำความสะอาดธรรมดาทั่วไปนะเฮ็ดซุมื้ออยู่แล้วตอนช่วงโรงเรียนเปิดเทอมเฮ็ดทุกมื้ออยู่แล้วค่ะบ่ว่าจะเป็นอ่าล้าง อ่า กวาดฝุ่นถูฝุ่นล้างห้องน้ำจั่งซี้มันแต่ว่ามันจะเฮ็ดทำความสะอาดธรรมดาจั่งซี้นะพี่น้องมันจะบ่ได้เฮ็ดแบบว่าจะต้องมาเช็ดตงเช็ดโต๊ะเช็ดตู้เย็นเช็ด
Og
อ่า
millioner av barn
เฟอร์นิเจอร์อิหยังแบบนี้บ่ต้องประตงประตูหน้าต่างบ่ได้เช็ดสำหรับ
Støtte.
อ่าที่เฮ็ดทำความสะอาดธรรมดาเนาะค่ะเนาะสิได้เฮ็ดก็ต่อเมื่ออ่าทำความสะอาดใหญ่ก็คือหนึ่งปีหนึ่งปี ในหนึ่งปีทำหนึ่งครั้งอีกประมาณนี้ค่ะก็จะต้องเฮ็ดให้ดีจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วพนักงานประจำน่ะส่วนมากเขาจะลาพักร้อนกันช่วงนี้ช่วงที่ว่าเขาทำความสะอาดแนวักเนี่ยพี่น้องทำความสะอาดใหญ่นี่จะบ่ค่อยมีพนักงานประจำมาเฮ็ดส่วนมากจะมีแต่พนักงานพาร์ทไทม์พนักงานชั่วคราว หรือวีค่านั่นแหละพี่น้องเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันงานมันหนักอีหลีพี่น้องค่ะทำ ทำความสะอาดใหญ่นี่งานมันหนักอีหลีพี่น้องปวดไปเบิดในปวดแขนปวดหลังพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ปวดหลังจ้ะเพราะว่ามันต้องก้มๆเงยๆเนาะก้มๆเงยๆลากโต๊ะถูลากโต๊ะเพราะว่าเราต้องลากโต๊ะเราใช้อ่า อ่ารถทำความสะอาดแล่นน่ะพี่น้องรถทำความสะอาดแล่นเพราะฉะนั้นเราเราเราต้องลากโต๊ะมันถึงจะแล่นได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเมียฝรั่งบ้านนอกเด้อพี่น้องค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ๆที่ให้ความสนใจคลิปของอีนางและเขามาเบิ่งคลิปของอีนางเนาะค่ะเนาะแล้วก็แล้วก็ชื่นชอบคลิปของอีนางอันนี้อีนางก็ต้องขอขอบคุณเด้อพี่น้องค่ะอยากรู้อิหยังเกี่ยวกับ ตัวอีนางสามารถถามมาได้เด้อพี่น้องเด้อคันเกิดว่าอีนางมีเวลาอีนางสิตอบให้ คันอีนางบ่ได้เข้าไปตอบในคอมเมนต์อีนางก็สิมาเฮ็ดคลิปตอบให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะบ๊ายบาย